การทวงหนี้ ผ่านทาง Facebook หรือกลุ่มไลน์ การทวงถามหนี้เป็นสิทธิที่เจ้าหนี้สามารถทำได้ แต่เป็นการทวงกับตัวลูกหนี้โดยตรง แต่หากใช้วิธีบอกคนอื่นว่าลูกหนี้เป็นหนี้ มีการบอกชื่อสกุลหรือทำให้รู้ว่า หมายถึงคนใดอันเข้าข่ายประจานลูกหนี้ โดยวิธีการโพสต์หรือพิมพ์ทางไลน์ กลุ่มที่มีคนอื่นนอกจากลูกหนี้อยู่ อาจเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้น เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 แต่พรบ.การทวงถามหนี้พุทธศักราช 2558 ที่เป็นกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้ ไม่ให้ถูกทวงหนี้ด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสม เช่นห้ามทวงถามหนี้กับคนอื่นซึ่งมิใช่ลูกหนี้ เว้นแต่บุคคลที่ลูกหนี้ระบุไว้ ห้ามบอกความเป็นหนี้ของลูกหนี้ให้แก่ผู้อื่น ห้ามข่มขู่ใช้ความรุนแรง หรือกระทำการอื่นใด ที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกาย ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของลูกหนี้หรือผู้อื่นเป็นต้น แต่เจ้าหนี้ที่จะอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ จะหมายถึงเฉพาะผู้ให้สินเชื่อเป็นผู้ประกอบธุรกิจ ให้กู้ยืมเงินเท่านั้นเช่นสถาบันการเงิน เจ้าหนี้นอกระบบ บริการแอปกู้เงินต่างๆ ดังนั้นหากเป็นกรณีบุคคลธรรมดายืมเงินกัน เช่นเจ้าหนี้เป็นเพื่อนญาติคนในครอบครัว ที่ให้กู้ยืมเงินเป็นครั้งคราว ไม่ใช่คนมีอาชีพปล่อยเงินกู้เป็นปกติ ก็ไม่ถือว่าเป็นเจ้าหนี้หรือผู้ทวงถามหนี้ ตามกฎหมายฉบับนี้ ดังนั้นแม้มีการทวงหนี้จากบุคคลดังกล่าว ผ่านทาง Facebook หรือกลุ่มไลน์ ก็อาจเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท แต่จะไม่เป็นความผิด ตามพรบการทวงถามหนี้พุทธศักราช 2558 ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8375/2563 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 094-471-4256 083-739-5555 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ